มันจะทุกเบรกกันเลยเหรอฮะมีแต่ข่าวเมาแล้วขับกรณีนี้ก็เหมือนกันฮะผัวเมียครับคุณผู้ชมฮะขี่มอเตอร์ไซค์มาปรากฏฮะมีรถเก๋งเมาแล้วขับพุ่งชนฮะจนกระทั่ง ฝั่งเมียเสียชีวิตฝั่งผัวนี่เจ็บหนักเลยฮะคุณผู้ชมล่าสุดทางครอบครัวเขาติดใจบอกว่าเอ๊ะ นี่ผ่านปีใหม่มา1อาทิตย์แล้วอะคดียังเงียบอยู่เลยถึงขนาดต้องออกมาร้องสื่อมาร้องทางเพจสายไหมต้องรอดเพื่อขอความเป็นธรรมครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นขออนุญาตไปย้อนดูคลิปเหตุการณ์ก่อนครับ เนี่ยครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่ 30 ธันวาคมฮะประมาณช่วง 6 โมงเย็นคุณผู้ชมดูฮะสองผัวเมียขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วปรากฏรถเก๋งคันนี้ครับคุณผู้ชมฮะรถเก๋งสีบรอนซ์เงินขับมาด้วยความเร็วเบี่ยงมาชนสองผัวเมียที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาฮะ อยู่ที่ซอยรามอินทรา 8 ปรากฏรถจักรยานยนต์ของทั้งคู่ กระเด็นเลยฮะแล้วร่างของทั้งคู่เนี่ยทั้งฝั่งผัวชื่อว่านายลุกับเมียเนี่ยชื่อว่านางสาวไพรินกระเด็นลอยขึ้นฟ้าเลยแล้วทั้งสองคนเนี่ยตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรง ผู้บาดเจ็บครับคุณผู้ชมครับคือฝั่งผัวก็คือสามีชื่อว่านายลุอายุ 35 ปีบาดเจ็บสาหัส เนี่ยฮะศีรษะแตกนิ้วก้อยข้างซ้ายหักส่วนหน้าแข้งข้างซ้ายเนี่ยเป็นแผลฉกรรจ์นี่ฮะ หัวเข่าขาขวากระดูกโผล่ต้องผ่าตัดใส่เหล็กและหากจะกลับมาเดินได้ต้องกายภาพบำบัดเบื้องต้นเนี่ยต้องรักษาตัวนาน 2 เดือน
ค่ะ
ส่วนฝั่งเมียชื่อว่าคุณไพรินอายุ 41 ปีครับเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาก็มีการทำพิธีฌาปนกิจไปเมื่อวานนี้ทีนี้คุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดเมื่อกี้นอกจาก2ผัวเมียคุณลุกับคุณไพรินเนี่ยเห็นไหมฮะว่าพอโดนรถ คันนี้ฮะคุณผู้ชมฮะรถเก๋งสีบรอนซ์เงินชนน่ะแล้วร่างทั้งสองกระเด็นรถมันไม่ได้หยุดแค่ว่าเอ้ยพอชนเสร็จแล้วรถหยุด
อ๋อ
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะพอถัดไปรถเนี่ยมันยังไม่หยุดขนาดชนสองผัวเมียแล้วอะรถมันก็ไปชนรถอื่นๆเนี่ยฮะชาวบ้านก็วิ่งแตกกระเจิงเลยแล้วไปชนน่ะรถคันอื่นๆที่อยู่ในแถวตลาดนะซอยรามอินทรา
อ๋อ
8 ด้วยนะครับผม
ค่ะซึ่งตัวคนขับรถนะคะทราบว่าเป็นผู้ชายนะชาวบ้านเองคุมตัวไว้ในที่เกิดเหตุเลยค่ะแล้วสภาพเมาไม่มีสติเลยพอวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยพุ่งปรี๊ดเลยนะคะ296 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ปรากฏว่าอย่างที่เกริ่นไปช่วงต้นสัปดาห์กว่าแล้วคดีทำไมมันเงียบไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยนายลุก็เลยประสานกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเพื่อจะขอความเป็นธรรมเพราะเจ้าของรถที่ก่อเหตุเนี่ยไม่มีเยียวยานะคะ
ครับ
ไม่รับผิดชอบอะไรไม่เคยมาเจรจาอะไรทางตำรวจสน.บางเขนไม่เคยเรียกสอบปากคำด้วยซ้ำแถมยังให้ประกันตัวคู่กรณีในชั้นสอบสวนอีกหนำซ้ำรถยนต์ของเขาเนี่ยพรบก็ไม่มีนะคะประกันก็ไม่มีภาษีก็ขาดต่อทำให้ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยต้องใช้สิทธิประกันสังคมของตนเองและสำรองค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดค่ะ
ครับ
ให้พ่อครับ แล้วก็คู่กรณีก็ ขี่รถยนต์ครับรถเก๋ง หลบมอไซค์แล้วก็ข้ามเลนมาหาผมชนเต็มลำ หลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกตัวแล้วครับ สลบไปสักพักหนึ่ง เลือดไหลเต็มหน้าเลยครับ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะความรู้สึกของตัวนายรู้ฝั่งผัว แล้วก็ใช้วันที่ต้องมีการทำพิธีฌาปนกิจศพเมียเนี่ยนะฮะหรือว่าเผาศพเนี่ยแหละมาร้องเรียนความเป็นธรรมเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมจริงๆทีมข่าว MONO29 เราไปสอบถามท่านผู้กำกับการสน.บางเขนบอกว่าเอ๊ะคดีมันไม่คืบหรือเปล่าทางผู้กำกับท่านบอกแบบนี้ฮะบอกว่าพนักงานสอบสวนสน.บางเขนเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาคนขับแล้วก็คือเมาแล้วขับเพราะอย่างที่คุณนุ่นบอกไปฮะพอวัดตรวจค่าแอลกอฮอล์โอ้โห
พุ่งปรี๊ดขนาดนั้น
มันปรี๊ดขนาดนั้นจะ300มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับและนอกจากเมาแล้วขับข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วตั้งแต่3มกราคมที่ผ่านมาหลังจากนี้ตำรวจบอกว่าจะมีการเรียก2ฝ่ายมาเจรจาเพื่อเยียวยานะครับแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องไม่ได้เงียบหายและพยายามให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยก็ตามความคืบหน้านะเพราะว่าจริงๆข้อหาก็หนักและเรื่องสำคัญคือการชดใช้เยียวยาแต่เอาจริงๆคุณผู้ชมเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกฮะเมาแล้วขับ